เป็นระดับด็อกเตอร์จบมาจากดาวอังคาร รู้ด้วยว่าจะต้องหยุดเมื่อไหร่
ฝ้ายรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นแบบว่าผงชูรส lover
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X จริงครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินทร์บุญลา
เย้ กลับมาอีกครั้งแล้วครับกับรายการ Six Pack Project Podcast ของพวกเราสองคนนะครับผม ผมโค้ชปูแน่นครับ และนี่โค้ชฝ้ายนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับกับ podcast ลักษณะนี้ครับ เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณสามารถที่จะฟังสบายๆได้ แล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถที่จะย่อยได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงอ่าว่ากันอย่างนั้นนะครับ บางทีเนี่ยโค้ชปูแน่นจะทำคลิปที่แบบว่าเป็นหลักการมีงานวิจัยใช่ไหมครับ มีแบบเป็นขั้นเป็นตอนนู่นนี่นั่น บางทีแบบเหมือนมันต้องตั้งใจฟัง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะแบบทำอย่างอื่นได้ แล้วก็รับความรู้ไปเต็มๆได้ ถึงแม้ว่าเราจะขับรถอยู่หรือว่าทำอะไรอย่างอื่นอยู่ก็ตามทำงานพวกงานบ้านพวกนี้เนาะนะครับอ่าวันนี้เรามีหัวข้ออะไรมาคุยกันโค้ชฝ้าย
เรามีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอาหารชนิดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวไม่กล้ากิน
โอ้กลัวมากเลยอ่าอันนี้
อืมรู้สึกแบบถ้ามีสิ่งนี้อยู่ในอาหารจะรู้สึกแบบไม่เอาได้ไหมไม่ใส่สิ่งนี้ได้ไหม
อ่า ใช่ผิดบาปขึ้นมาทันที
ใช่
อ่านี่ครับ
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ
ผงชูรสนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆผมเคยทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของผลของการกินผงชูรสที่มีผลต่อการสร้างกล้าม
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ากินผงชูรสแล้วเนี่ยมันจะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมันแย่ลงอย่างไร มันอาจจะทำให้เรามีอาการบวมขึ้นได้อย่างไรอ่าอันนี้คือ
อืม
ในมุมของการสร้างกล้ามครับแต่สำหรับคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าคนเล่นฟิตเนสเนี่ยกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการลดไขมัน
ใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันแบบชัดๆเคลียร์ๆว่าผงชูรสมีผลต่อการลดไขมันส่วนเกินของเรามากน้อยแค่ไหนแล้วในหลักการมันว่าอย่างไรและในชีวิตจริงมันว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าแบบลึกๆเลยดีกว่านะครับอ่ะต้องถามโค้ชฝ้ายก่อนว่าปัจจุบันนี้มีการคุมเรื่องของผงชูรสป่ะ
เอาจริงๆเลยนะ บอกจากใจจริง ไม่คุม <laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
ฟังก่อนนะ คือเราจะไปรู้ได้ไงเวลาเรากินอาหารนอกบ้านอะสมมุติแบบเรากินโมโม่อย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าในน้ำจิ้มของเขาแบบเป็นแบบคลีนไม่มีผงชูรสไม่รู้ใช่ไหมหรือว่าเราไปกินแบบเอ่อบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซอสหรือว่าแบบน้ำหมักหมูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใส่
อืม อืมครับ
คือมันยากมากในการที่จะกะปริมาณ เพราะฉะนั้นอะเราก็จะเลือกด้วยการที่แบบเราคงไม่ได้แบบไปกินอะไรแบบนั้นทุกวัน
อืมครับผม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำกินเองบ้าง อันเนี้ย อันเนี้ยคือเป็นการแบบจำกัดปริมาณของฝ้าย ซึ่งจริงๆฝ้ายไม่รู้หรอกว่าแบบวันๆอ่ะกินเยอะเท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าปริมาณที่เขาควบคุมไม่ให้เราทาน มากจนเกินไปเนี่ยสำหรับตัวของผงชูรสเนี่ยนะครับคือวันละไม่เกินสองช้อนชา สองช้อนชาคือถือว่าแบบสุดยอดแล้วมากเกินไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นก็คือแบบเรียกว่าล้นพ้น
เคยเห็นคลิปที่แบบว่าแม่ค้าทำไอ้นี่ปะอะไรวะน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
อ่าฮะ
เขาเทผงชูรสแบบ
<laughs>
เป็นแบบกระสอบเล็กอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะเออ
เออ หรือถ้าไม่ได้พูดถึงผงอ่าไม่ได้พูดถึงเรื่องน้ำจิ้มแจ่วไปดูร้านส้มตำก็ได้
เออ
โอ้โหมาเป็นกระบวยเลยฟับลงไปเนี่ย
ใช
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นน้ำตาลเว้ยไม่ใช่
่ ผงชูรส
ผงชูรสอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอู้มันเยอะเนาะแล้วแบบหลังจากที่เรากินผงชูรสเสร็จปุ๊บเราจะมีอาการหิวน้ำใช่ไหมกระหายน้ำแล้วก็รู้สึกว่าขาดน้ำแล้วก็ในบางกรณีคือเราก็จะรู้สึกว่ากลับมาหิวใหม่เร็วมากจากการที่เรากินผงชูรสในปริมาณที่เยอะใช่ไหมครับหรือบางทีเรากินอาหารเยอะมาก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 เลยจากการที่แบบอาหารมันมีรสชาติอูมามิอ่ะต้องพูดถึงเรื่องของต้นกำเนิดของผงชูรสก่อนนะครับ
อืม อืม อืม
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าผงชูรสนะครับในทางเคมีอ่ะทุกคนรู้จักอยู่แล้วมันคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ
ใช่แล้ว
องค์ประกอบหลักของมันคือโซเดียมนะครับซึ่งโซเดียมเนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปปุ๊บมันจะไปกระตุ้นสมองในส่วน striatum ก็คือสมองในส่วนของการได้รับรางวัลจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าโดพามีนฮอร์โมนแห่งความสุขแห่งความสงบฟินออกมาเราเลยเสพติดการกินอาหารที่มีผงชูรสไงครับมันเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาที่เราพยายามที่จะลดไขมันเนี่ยนะครับนักโภชนาการหรือว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของฟิตเนสเนี่ยมักจะบอกว่าอย่ากินตัวของผงชูรสเลย
อ่า ฟิน ให้หลีกเลี่ยง
ให้หลีกเลี่ยงดีกว่า
อืม
สาเหตุหลักๆเลยเนื่องจากว่าเราจะมีอาการเสพติดอาหารหรือว่ากินอาหารมากเกินไปจากการที่เรากินอาหารที่แบบมันมีตัวของผงชูรส
เพราะกินอะไรก็แซ่บก็อร่อยไปหมด <laughs>
มันอร่อยไปหมดเพราะมันไปเปิดต่อมรับรสในลิ้นของเราจริงๆแล้วตัวผงชูรสไม่มีรสชาติมันไปทำให้ตัวของต่อมรับรสในลิ้นของเราครับมันสามารถที่จะรับรสได้ดีขึ้น
อ๋อเหรอ
ใช่มันเลยทำให้อาหารทุกๆอย่างมันอูมามิมันอร่อย
อืม
อ่าแต่ที่มันมากไปกว่านั้นคือมีงานวิจัยที่ค้นพบว่า ผงชูรสสามารถกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้มากกว่าน้ำตาลถึงสองเท่า
โอ
หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
้
ถ้าพูดกันแบบว่าเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้เรื่องของอินซูลินเนี่ยจะรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าปริมาณของอินซูลินมันถูกหลั่งออกมาเยอะใช่ไหมมันก็จะไปยับยั้งการเผาผลาญไขมันในร่างกายชั่วขณะ
อืม
อืมมันเลยทำให้การลดไขมันส่วนเกินของเรามันยากขึ้นดังนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์สองอย่างเกิดขึ้นสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันนั่นก็คือหนึ่งคือเขาจะกินอาหารได้อร่อยมากเลย คุมยากสองคือระดับของการหลั่งของอินซูลินอยู่ในปริมาณที่สูงทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้ตัวของไขมันได้ถนัดมากนักทำให้การลดไขมันส่วนเกินมันอาจจะยากหน่อยอ่า
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งทำไม่อร่อยอย่างเงี้ยอ่ะ ใส่ในปริมาณแบบไม่เกินสองช้อนชาต่อวันอันเนี้ยถือว่ายังลดไขมันได้ไหมคะ
ถือว่าลดไขมันได้แต่ว่าอันนี้คือพูดถึงหลักการนะครับว่า
อืม
นักโภชนาการว่าอย่างไร เทรนเนอร์ว่าอย่างไร แล้วในตัวของ paper เนี่ยมันว่าอย่างไร เออมันทำให้อินซูลินมันหลั่งเยอะก็จริงแหละ เฮ้ยมันอูมามิก็จริงแหละ มันกระตุ้นตัวของสมองก็จริงแหละ มันทำให้เรากินอะไรก็อร่อยก็จริงแหละ แต่สุดท้ายคืออะไรรู้ว่า
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงนะ คือชีวิตจริงนะครับ คือ cal in cal out เสมอ
อืม
ซึ่ง cal in cal out นะครับ เราจะทำอย่างไร อันนี้คือไม่ได้พูดถึงวิธีการคำนวณพลังงานนะครับ แต่เราพูดถึงเรื่องของใจล้วนๆเลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณไม่ได้ทำกับข้าวกินเองเนี่ย การที่จะคุมตัวของผงชูรสเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางไม่มีทางที่คุณจะคุมผงชูรสได้โอเคป่ะครับ
เป็นไปไม่ได้ เออ
แต่สิ่งที่คุณคุมได้คือใจของเรา
ปากของเรา
ปากของเรา และสิ่งที่เราจะเอาเข้าปากว่ากันอย่างนั้นนะครับ
อืม
ดังนั้นถ้าในชีวิตจริงนะครับผม ถ้าเราต้องการลดไขมันทั้งทั้งที่เราไม่สามารถที่จะทำกับข้าวกินเองได้นะครับ สิ่งแรกคือเราต้องรู้ตัวของปริมาณอาหารที่เราจะต้องทานก่อน ว่าเราต้องกินอาหารในปริมาณเท่าไหร่ เนื้อสัตว์เท่าไหร่นะครับ กินข้าวเท่าไหร่ กินไขมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเดิมทีเราเคยกินเท่าไหร่ ลองสังเกตมาไม่จำเป็นจะต้องนับพลังงานก็ได้ คือสังเกตมาว่าวันนี้ไปกินข้าวแกงมา ข้าวเนี่ยป้าให้มาจานนึงกับข้าวเรากินกี่อย่างใช่ปะแล้วมื้อที่สองเรากินอะไรปริมาณเท่าไหร่ มื้อที่สามเรากินอะไร สมมติว่าเรากินสามมื้ออย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยากผอมลง แปลว่าเราต้องลดอาหารบางอย่างลง ในที่นี้ผมแนะนำว่าให้ลดปริมาณของไขมันลงก่อน จะง่ายกว่าอ่าเงี้ยครับ
อืม
ก็ลดการทานของที่มันเป็นของทอด ลดทานของที่มันเป็นของผัดที่มันที่มันมีน้ำมันฉ่ำๆ ลดทานอาหารที่มีรสหวานจัด เชื่อไหมผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ น้ำหนักเราลงแล้ว
อืม
อ่า พอทีเนี้ยเราเอาตัวของกิจกรรมทางกายเข้ามาจับ ก็คือในเรื่องของการฝึก weight training การไปเล่นกีฬา การไป cardio ต่างๆนานา หรือว่าการเดินให้มันมากขึ้น เป็นการที่ทำให้ร่างกายใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้น ทำให้การลดลงของน้ำหนักตัวแล้วก็ไขมันส่วนเกินมันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะกินผงชูรสก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้ตัวของ calories out ก็คือกิจกรรมทางกายของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดปริมาณของพลังงานที่เรากินเข้ามาเนี่ยให้มันลดลง ถามคำว่าน้ำหนักเราจะไม่ลงเหรอวะ
อืม
จริงป่ะนะครับ ซึ่งตัวของโค้ชฝ้ายเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องของการทานอาหารนอกบ้านอยู่เป็นประจำในช่วงที่เราพยายามที่จะคุมรูปร่าง ให้มันมีรูปร่างที่แบบยังคงดูดีอยู่ ยังคงมีความ firm ความแน่นอยู่
อืม
ถามก่อนว่าโค้ชฝ้ายเนี่ยพอเวลามีพฤติกรรมเรื่องของการนับอาหารเนี่ยแล้วเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยทำยังไง อืม
ก็กะเอา
อืม ใช่ไหมล่ะเออก็กะเอา
อืมก็กะเอา คือก่อนที่จะกะเป็นอ่ะ ก็จะต้องผ่านการชั่งมาแล้วเนาะเออเราต้องเคยชั่งมาแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เราต้องรู้อ่ะ เราคือมองแล้วมันจะรู้เลยว่า อ๋อ ข้าวร้อยกรัมหน้าตาแบบนี้
อืม
เออเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมหน้าตาแบบนี้
อืม
หรือข้าวกะเพราเนี่ยดูป๊ารู้เลยอ๋ออันนี้เหรอเนื้อสัตว์นี่น่าจะสักหกสิบไม่เกินอย่างเงี้ยมันมันมันจะรู้อืม
อืม ครับ อ่า พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะพอเวลาเรารู้ปริมาณของเราปุ๊บเนี่ย ต่อให้รสชาติอาหารมันเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็จะคุมใจได้ แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่จับเข้ามา ซึ่งผมเชื่อว่าโค้ชฝ้ายไม่ได้ตระหนักถึงตรงนั้น ก็คือเรื่องของ mindful eating คือการใช้จิตใจเนี่ยเป็นการแบบตั้งสติในเรื่องของการกิน อ่า ถ้าเกิดว่าผมบอกให้นะ ต่อให้คุณนับแคลมาดีแค่ไหน มีหลักการที่ดีมากแค่ไหน มีความรู้เยอะแค่ไหน แต่ถ้าถึงเวลาที่คุณกินจริงๆ
ตะบะแตกจ้ะ
ไม่ได้แบบกินแบบ mindful อ่ะ คือไม่ได้มีสติอ่ะไม่ได้มีไม่มีสติอ่ะ
ไม่ได้คิดเออ
คือ อุ๊ย อร่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง กินอันนู้นเพิ่มอีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย
คือพฤติกรรมเนี้ยมันจะเป็นตอนไหนรู้ป่ะตอนที่แบบเคยกินข้าวแล้วดูหนังไปด้วยปะล่ะ
เออนั่นแหละ
เออ อะไรเงี้ยเคยแบบแกะขนมถุงมาแล้วก็แบบเพลินๆป่ะกิน
นะ
เงี้ย
นั่นคือ
เราจะไม่รู้เลยเว้ยว่าเราแบบกินไปปริมาณเท่าไหร่เพราะมันเพลินไงเพราะว่าจิตใจเรามันจดจ่ออยู่กับอย่างอื่นไงเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้ว่าแบบเราไม่ได้
ใช่
concern ด้วยว่าเราจะกินเท่าไหร่
ใช่ สติหลุดนั่นเอง
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นครับ
อย่างนั้น
ทั้งสองอย่างครับผมก็คือเรื่องของอ่าหลักการแน่ๆอยู่แล้วที่จะต้องเรียนรู้ว่า
อืม
เอ้ย กินของที่มันมีผงชูรสได้นะเว้ย แต่ปริมาณเท่าไหร่ นี่คือในส่วนของหลักการครับ
อืม
แต่ในเรื่องของการปฏิบัติจริง จะต้องมีเรื่องของ mindful eating เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เพราะว่าต่อให้คุณมีความรู้เยอะแค่ไหนก็ตาม
อืม
เป็นระดับเทพเป็นระดับด็อกเตอร์ จบมาจากดาวอังคารใช่ป่ะ <laughs> จบมาจากทางช้างเผือก ลงมาถึงโลกปุ๊บ โอ้โห กินของทุกอย่างที่ขวางหน้า ผมถามเขาว่าจะผอมกันไหมล่ะ มันก็ไม่ผอม มันก็ไม่หุ่นดีนะครับ ดังนั้นนะครับผม รู้ตัวของปริมาณแล้ว ก็ต้องรู้ด้วยว่าจะต้องหยุดเมื่อไหร่ อ่า นี่คือเรื่องที่สำคัญ
อืม
แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลย นั่นคือการหยุดกินก่อนที่จะอิ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าก็คือ
อ่าอันนี้อันนี้เคยได้ยินอันนี้เคยได้ยิน
อ่าครับ คือถ้าเกิดว่าเราทำการกินแบบ mindful eating คือแบบมีสติในการกิน ไม่ได้แบบนั่งส่องโทรศัพท์หรือว่าดูทีวีใช่ป่ะ แล้วแบบกินแล้วแบบเราก็ดูว่า
ใช่
เฮ้ย เรากินกินเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอิ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเราจะกินอาหารในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะใช่ป่ะครับ แต่นั้นเราจะหยุดกินก่อนที่เราจะอิ่มจริงๆเนี่ย สักประมาณแบบเหมือนกินข้าวเนี่ย เดิมทีเรากินหนึ่งจานเต็มใช่ไหมครับ เราอาจจะลดปริมาณของการทานข้าวลงสักประมาณหนึ่งในสี่ของจานแบบเนี้ย แล้วก็เราก็สังเกตว่าตัวเราเนี่ยมีความอิ่มเนี่ยในระดับไหนให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ ถ้าเกิดว่าเรากิน ถ้าเกิดว่าถึงสิบใช่ป่ะ คือจะอิ่มแบบตื้อแบบอ๋ออิ่ม แล้วมันจะง่วงซึมเศร้า แต่ถ้าเกิดว่าเรากินลองสักแบบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเจอว่าเราจะมี energy แล้วเราจะไม่ง่วงเหงาซึมเศร้า อันนี้คืออยากให้ลองดูนะครับอืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่า กินเร็วกินด่วนคือฝ้ายนะเคยรีบรีบกินมันยังไม่ทันรู้สึกว่าอิ่มเลยอะ
อ่ะฮะ ใช่
คือในขณะที่บางวันน่ะกินแบบอ้อยอิ่ง
อืม
อิ่มว่ะ
ครับ
ทั้งทั้งที่ปริมาณเท่ากัน
ซึ่งนั่นก็จะมาอีกหนึ่งหลักการอ่านั่นก็คือการค่อยๆกินแล้วก็เคี้ยวช้าๆ
อืม
การค่อยๆเคี้ยวครับเคี้ยวช้าๆครับจะเป็นการยื้อระยะเวลาให้ตัวของสมองเนี่ยมันมีการหลั่งของฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนเลปติน คือฮอร์โมนแห่งความอิ่มออกมา
อืม
ยิ่งสังเกตไหมมันจะมีการเปรียบเทียบนะครับระหว่างคนที่กินอาหารใน portion เดียวกันคนนึงกินเร็วมากเลยกับอีกคนนึงกินช้ามากๆคนที่กินช้ามีเรตติ้งของการให้คะแนนเรื่องของความอิ่มเนี่ยมากกว่ากลุ่มคนที่กินเร็ว
ใช่
กลายว่าคนคนที่กินเร็วเนี่ยนะครับพอกินเร็วเร็วมากๆปุ๊บปริมาณของการกินเนี่ยมันจะเยอะมาก และกว่าและพอเขาอิ่มเนี่ยปริมาณของการกินมันจะแบบมหาศาล
อืม
ในขณะที่คนที่ค่อยๆกินเนี่ยกินอาหารน้อยกว่าแทบจะเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งแต่รู้สึกอิ่มเท่ากับคนที่กินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือก็จะเป็นอีกหนึ่งทริคหนึ่งวิธีการที่แบบเราสามารถนำมาใช้ได้ถึงแม้ว่าเราจะกินผงชูรสก็ตาม
จริง เออ อืม
อืมเพราะงั้นถ้าเราเจอปัญหาเรื่องของความอูมามิความอร่อยเรื่องของอินซูลินนู่นนี่นั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เท่ากับการที่เรากินแบบไม่มีสติ อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสติจริงใช่ไหมครับก็คือรู้ว่าปริมาณเท่าไหร่ใช่ปะต้องหยุดกินเมื่อไหร่และค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทานใช่ป่ะครับแล้วคุณจะเจอว่าคุณสามารถที่จะควบคุมการกินของคุณได้แทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะสำหรับฝ้ายเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นแบบว่าผงชูรส lover
ผมก็ชอบเอาจริงๆไม่มีใครไม่ชอบหรอกเอาจริงไม่มีใครไม่ชอบ
คือคือ เอางี้ขนาด ขนาดแบบว่าเออไปร้านหม่าล่าชาบูอ่ะเออที่แบบว่าต้องแบบว่าตักน้ำจิ้มแบบว่าปรุงเองอ่ะเขาจะมีแบบว่า
<laughs> อืม ครับ
portion ที่เป็นแบบผงชูรสให้ด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็แบบขอขอเติมสักแบบปลายช้อนชาน่ะ
<laughs> เติม อ่า
มันแบบมันอร่อยมากเลยอะแก <laughs> เออ
เออมัน มันนิดๆหน่อยๆมันได้ครับหรือว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้อันนี้คือมันไม่เป็นไรไง
เออ อืม
มันคือไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าในมุมของเทรนเนอร์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยถามว่าไม่มีผงชูรสเลยได้ไหมหรือว่าจำกัดมันให้ได้มากที่สุดเนี่ยได้ไหม
ก็ดี
มันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อจำกัดจริงๆเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนนี้สุขภาพคือแย่แล้วอ้วนเป็นหมีแล้ว
เออมันก็ดี อืมจะให้กินคลีนก็ไม่มีกำลังใจ
ใช่ปะ จะให้กินคลีนก็ไม่มีกำลังใจบางทีอาหารคลีนแพงกว่าอาหารจริงอีกนะ
เออ จริงจริงจริง
เออใช่ไหมครับต้องใช้กำลังทรัพย์ต้องใช้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราปรับตัวของปริมาณอาหารได้ใช่ไหมครับปรับในเรื่องของการกินให้มันพอดีพอดีได้แล้วก็ปรับในเรื่องของการเคี้ยวของเราให้มันพอดีพอดีอย่างเงี้ยแล้วแบ่งมื้อจริงๆเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นไม่กินจุกจิก
ใช่ อืม
ผมบอกเลยว่ายังไงก็ผอมพูดจากประสบการณ์ของการเป็นสจ๊วตแล้วก็แข่งเพาะกายมาด้วยคือเวลาที่เราไปบินเวลาที่เราไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเวลาที่ผมไปต่างประเทศพวกเนี้ยครับก็จะเจอของอร่อยใช่ปะก็จะเจอของที่แบบเราไม่สามารถที่จะแบบทำกับข้าวเองได้บนเครื่องอยู่แล้วใช่ป่ะมันก็ต้องกินของไอ้นี่เข้ามาอาจจะมีการเตรียมไปบ้างเตรียมไข่เตรียมไก่ขึ้นไปบ้างแต่ว่า
เออ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ
อาหารโดยหลักอะกว่าครึ่งอะมันก็คือเป็นอาหารที่มันมีการปรุงมาแล้วซึ่งแน่นอนว่ามันต้องใส่ตัวของผงชูรส
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับถ้า เรารู้ว่าเออตัวของผงชูรสเนี่ยมันกระตุ้นการหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้นใช่ปะการเผาไขมันอาจจะยากขึ้นหน่อย เราสามารถที่จะกำจัดไขมันได้เพิ่มขึ้นจากการที่เรามีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มขึ้นไงครับ
อืม
ถ้ารู้ว่าคุณกินตัวของผงชูรสเยอะใช่ไหมครับ คุณเดินเยอะขึ้นได้ไหมล่ะ คุณ cardio เพิ่มได้ไหมล่ะ คุณฝึก weight training ให้มันเข้มข้นขึ้นได้ไหมล่ะ แล้วคุณออกกำลังกายให้บ่อยขึ้นได้ไหมล่ะ เนี่ยเป็นการทดแทนเป็นการ compensate กัน ซึ่งจากประสบการณ์ทั้งกับตัวเองกับการ train นักเรียนมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นพันคนจริงๆนะครับ พบว่าวิธีการนี้สามารถใช้ได้
อืม
และถึงจุดๆหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณ concern เรื่องของสุขภาพจริงๆ คุณ concern เกี่ยวกับเรื่องของการมีอายุยืนจริง ๆ เรื่องของแบบไตของคุณอะไรเงี้ยนะครับ คุณจะกินผงชูรสน้อยลง หรือว่าคุณมีกำลังทรัพย์แล้ว คุณเริ่มมีสตางค์แล้ว สามารถเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับตัวคุณได้ โดยที่ไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตพื้นฐาน อันเนี้ยคือค่อยมาปรับกันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบ limited budget เงินเดือนแบบหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆสองหมื่นอย่างเงี้ยโอ้จะมาหาอาหารคลีนกินมันยาก
อืม
หรือว่าแบบบางทีต้องหาเช้ากินค่ำต้องมาทำกับข้าวกินเองมัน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 เป็นไปไม่ได้ไงเราเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนดังนั้น เราสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ และมีรูปร่างที่ดีได้ ถึงแม้ว่าเราจะกินตัวของผงชูรสถ้าเกิดว่าเราทำตามหลักการที่ผมว่าไว้ ก็คืออ่ะกินให้มันถูกต้องแล้วก็ออกกำลังกายให้มันเต็มที่อืม
ก็คือหลังจากฟังคลิปนี้จบนะคะ ทุกคนก็จะได้เลิกชี้ผู้ร้ายผิดตัว
ใช
เอาจ่ริงๆคือผงชูรสที่ทุกคนกลัวกัน มันไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้น
มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
long term ระยะยาว แน่นอนว่าเราทุกคนก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพเนาะนะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องดูเรื่องของอ่ะกินของเค็มเยอะไปไหมกินน้ำตาลเยอะไปไหมดูภาพรวมของอาหารของเราอะว่าเรากินของที่ไม่ดีมากเกินไปหรือเปล่า กินแอลกอฮอล์มากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่จะทำให้เรามีปัญหา มันคือหลาย ๆ อย่างกองรวมกัน <laughs> จนเกิดปัญหา
มันคือ พฤติกรรมของเรา
ใช่ เออ บางทีเราไปชี้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเงี้ย แล้วแบบไม่ได้มองถึงตัวของภาพรวมของเราอ่ะ กลายเป็นว่าเราไม่ได้สนใจตัวของการใช้ชีวิตพื้นฐานของเราจริง ๆ ว่าตัวของ อ่ะ บางทีเรากินอาหารดี แต่ว่าไม่ออกกำลังกายก็ป่วยได้นะ ใช่ปะเออ
อ่ะอันอันนี้ถามแทนคนทางบ้าน
ครับ
การที่เราใช้ผงชูรสในการประกอบอาหารที่เป็นผงชูรสเลยแบบอายิโนโมโตะ
อืม ครับ อ่ะ
กับการใช้แบบรสดีที่ใครเขาก็ใช้กัน
อืม
มันเหมือนกันไหม
ไม่ต่างหรอกคล้ายๆกันอยู่แล้วเออมันคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะแต่มันช่วยทางใจที่แบบว่าอุ๊ย
มันช่วยทางใจ
ไม่ได้ใส่เป็นผงสีขาวๆไปเลยมันดูรุนแรง
เออ แต่ถ้า
แต่จริงๆรสดีก็คือผงชูรส
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนอ่ะสมมติว่า
<chuckles>
clean หน่อย มันก็จะมีที่ร้านคีโต พวกเนี้ยที่มันจะมีพวกผงปรุงรสที่มันเป็นแบบ
อ่า แต่มันก็มีราคาไง
clean แต่ก็มีราคาที่สูงไงครับ
เออ
เพราะงั้นก็ถ้าไม่ได้ทำกับข้าวกินเอง หรือว่าไม่ได้มีกำลังทรัพย์นะครับ ก็ดูเป็นเคสๆไปแล้วกันว่าเราทานอาหารเนี่ยในในรูปแบบไหน
อืม
สิ่งที่เราแนะนำได้คือพยายามกิน lean meat เข้าไว้ ทานอาหารที่ไม่รสหวานจัด ไม่เค็มจัด อ่าหรือว่าไม่มันจัดแค่นี้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะมากๆแล้ว ส้มตำก็กินได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกวัน <laughs> ก็ไม่ใช่ทุกวันนะเพราะว่าเรื่องของโรคไตมันมีอยู่จริงต้องบอกงี้นะครับผมดังนั้นนะครับก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับผมหุ่นดีแต่ว่าไตพังมันก็กระไรอยู่เนาะใช่ป่ะเออนะครับผมก็สุดท้ายสรุปตรงนี้คือถามว่ากินผงชูรสได้ไหม
เออพอได้นะ อืม
ตอบเลยว่ากินได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากผอมลงแน่นอนคุณก็ต้องเอาบางอย่างเข้ามาแลกเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้แล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้นั่นเองนั่นก็คือเรื่องของปริมาณของการกินอาหารของคุณใช่ไหมเรื่องของพลังงานที่คุณกินเรื่องของกิจกรรมทางกายวันนี้คุณนั่งเป็นฤาษีอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่บ้านของคุณหรือเปล่าใช่ไหมแล้วคุณออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์คุณ
อืม
cardio บ้างไหมเนี่ยเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะผอมได้ถึงแม้ว่าคุณจะกินผงชูรสก็ตามนะ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ข้อคิดและแนวทางในการที่จะลดน้ำหนักถึงแม้ว่าจะกินผงชูรสแล้วทีนี้จะได้ไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้ยผงชูรสจะทำให้ฉันอ้วนไหมจะทำให้ฉันมีปัญหาไหมทำให้ฉันช้าลงไหมไม่ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
อืม
อืมเนาะนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับผมหุ่นดีแล้วก็มีซิกแพคกันทุกคนครับแต่วันนี้โค้ชปูแน่แล้วก็โค้ชฝ้ายขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย